สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับพบกับแนวทางฮานอยประจำวันที่ 17 มีนาคม 2567 นะครับประจำวันอาทิตย์นะครับผม ก็จะมีในส่วนของนะครับตัวเด่นวิ่งรูดและชุด 2 ตัวนะครับในส่วนของรอบธรรมดาแล้วก็ VIP นะครับผลงานของที่ 16 ที่ผ่านมานะครับผมเป็นกันยังไงบ้างนะครับ ฮานอยธรรมดานะครับ3ตัวบน6 6 7นะครับ2ตาราง92 VIP นะครับ608 ใช่เปล่า นะครับ2ตาราง25นะครับผมตัวเด่นนะครับ483นะครับ8ไป VIP นะครับผม วิ่งรูด1กับ9นะครับ9รอบ ธรรมดานะครับผมเด่นเข้า VIP นะครับวิ่งรูด9เข้าในส่วนของรอบธรรมดาล่างนะครับชุด2ตัวหลุดนะครับผม จับ84กับ83นะครับขาด8008ไม่มีนะครับผม67นะครับไม่มีมี75แต้มหนึ่งนะครับ92ไม่มีนะครับมี72 91นะผมเฉียดไปอย่างละแต้มซึ่งมันเป็นสเต็ปตัวเลขที่ผมไม่ค่อยจับนะไอ้92กับ25เนี่ย นะครับ แต่พักนี้รู้สึกว่ามันจะมาแบบนี้บ่อยนะผมแต่ผมต้องดูสถิติสักพักหนึ่งว่าตัวเลขนะครับ การเดินจับคู่นะครับหรือว่าแต้มห่างในแบบนี้นะครับมันจะยังออกอยู่หรือเปล่านะผมเดี๋ยวมาดูกันเนาะ นะครับ2ตัวหลุดไปนะครับผมมาแค่ตัวเด่นแล้วก็วิ่งรูดนะครับอ่ะทีนี้มาดู17มีนาคมนะครับผม ตัวเด่นนะครับ3ตัวเหมือนเดิมนะครับผม8 9 4 1 3ชุด2ตัวนะครับจับมา8ชุดนะครับ3 1 3 8 3 9 8 4 8 6 9 4 9 1 6 1นะครับผม8ชุด นะครับแนวทาง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม17มีนาคม257จับตาต่อนะครับ8 9 4 1 3วิ่งรูดกับตัวเด่นนะผมจะมาหรือเปล่านะครับผมฝากไว้ให้เป็นแนวทางกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ